จากจุดที่เราต่ำที่สุดแล้วของการมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหลือเพียง ยี่สิบห้า คน มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในช่วง transition หรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ย ไม่ใช่งานที่ง่าย ผมตั้งใจ ถ้าได้รับความไว้วางใจเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคเพียงสองปี มาปรับพื้นฐานพรรคสร้างจุดยืนพรรคบนแนวทางประชาธิปไตยที่ชัดเจนมั่นคง แล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมา สร้างนโยบายวิสัยทัศน์ใหม่ๆขึ้นมา จากนั้นเนี่ยก็จะ ลาออก แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามา สืบสานงานต่อไปนะครับ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในช่วง transition หรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ย ไม่ใช่งานที่ง่าย จากจุดที่เราต่ำที่สุดแล้วของการมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเหลือเพียง ยี่สิบห้า คน แล้วก็มี popular vote นะ เพียง เก้าแสน กว่าเนี่ยมันตกมาจากเกือบ สิบสอง ล้านเสียง ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่งานง่ายเลย แล้วก็การที่จะผนึกความร่วมมือความเอกภาพ ความสามัคคีของกลุ่มต่างๆในพรรค ผมคิดว่า จะต้องเป็นการปรับโครงสร้างเชิงระบบ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ